ซิงเกิลที่สอง
ได้ค่ะ
ซิงเกิลที่สองครับผม
สอง ไปแล้วไปยัง
ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอ
ขอบคุณมากครับ
คอนเจนนะคะคุณซี
congrats เพราะว่าปีหนึ่งแล้ว
ท่านนักร้อง
ท่าน
โอ้ทำไม
ศิลปินท่านหนึ่งนะคะ
มันมันเป็นเงาใครอยู่ข้างหน้า
เรา
ระวัง
ซีอ่ะ
เงา
ระวังนะมือถือ
แป๊บนึงนะ
เงา
แป๊บนึง
โอเค หันหน้ามา
แป๊บนึง ไม่เม
อ่าโอเคได้มี
มาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ได้อ่ารอดูนะโอเค
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเปิดตัวซิงเกิลที่สองอย่างเป็นทางการ
ครับผม จริงๆเราก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าเราไม่ใช่ศิลปินเราร้องเพลงเพื่อความสนุกร้องเพลงเพื่อที่อยากจะ present งานให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบในเสียงเพลงบทเพลงที่เราอยากจะนำเสนอครับผม
อืม
ใช่ก็สนุกมากฮะที่ได้ร่วมงานกับ The Toys ด้วยครับผมแล้วก็ได้เค้นโน้ตใหม่ๆมาหรือร้องแบบสไตล์ใหม่ๆมากขึ้นแต่ที่สนอง need ตัวเองก็คือได้ร้องเพลงช้าเพลงเศร้าแล้วครับผมใช่
คือจริงๆอยากออกเพลงเศร้าตั้งแต่แรกเลยเหรอ
จริงๆผม ทุกทั้งสิบเพลงอาจจะเศร้าหมดเลยแต่มันจะเศร้าคนละรูปแบบกัน
ทำไม
อ่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไม
ชีวิตคุณเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เราเรารู้สึกเรา เราชอบเพลงเศร้า
อ่า
แล้วทุกคนเชื่อว่าทุกคนอาจจะ just ความรู้สึก moment ในความเศร้าได้ง่ายกว่าเส้นเส้นอะไรล่ะเช่นอย่างไปกินซุกี้อย่างเงี้ยเปิดแต่เพลงเศร้า
อืม
มันก็ทำให้กินอร่อยขึ้นอะไรเงี้ย
เหรอ
ประสบการณ์ความเศร้าคุณเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
ไม่ไม่มีฮะผมเป็นเหมือนเป็นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เอาเรื่องราวของพี่ๆไหมมีสักเรื่องไหมฮะ
คุณจะไม่มีรักที่สดชื่นเลยเหรอ คุณไม่มีรักที่สดชื่นเลยเหรอคะ
มันมีรักที่สดชื่นแต่เรา มันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงแต่เราชอบแบบว่าแบบว่าร้องเพลงช้าเพลงแบบเพลงเศร้ามันอาจจะมีความเศร้าแบบมีจังหวะที่ที่มีจังหวะมากขึ้นก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะสนุกกับเพลงเศร้า
อ่า วันนี้พอได้ร้องมัน fulfill ขนาดไหนสิ
โห ถ้าพูด super secret ปีหนึ่งแล้วฮะ ก็จริงๆก็ จริงๆมันมีหลายเพลงแล้วครับผมก็เดี๋ยวรอรอฟังเพลงอื่นด้วยครับผมก็รู้สึก
ย้อนกลับย้อนกลับไปตอนที่ติดต่อทอยว่าให้มาทำเพลงเศร้าอ่ะเขาทำได้ตามโจทย์ที่เราต้องการไหมเศร้าถึงไอ้นี่เลยไหม
สนุกดี คือคือตอนนั้นคือก่อนที่ได้ร่วมงานกับทอยคือร่วมงานกับหนูมาก่อนฤดูของเธออะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้แบบว่าคุย
อืม
ครับผมว่าต้องการทำเพลงอะไรเงี้ยเศร้าไหมเมโลดี้เขาหรือว่าเนื้อ story เขามันมีความแบบลายเส้นเขาอยู่แล้วอะเรารู้สึกมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วเหลือแต่ วงเล็บไม่ร้องยากเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าโน้ตไหนแบบว่าอยากลองฝึกก็ได้อะไรเงี้ยกลัวยาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราอยากเอามาร้องสดทุกงานเวลามาร้องแล้วแบบ
อืมอืม
feel แต่ละวันมันไม่เท่ากันอ่ะผมอาจวันหนึงอาจจะร้องเพลงช้าแบบว่าโคตรเศร้าเลยก็ได้หรือว่าอาจจะร้องแบบว่ามีน้ำหนักที่แบบว่าสนุกขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ feel ในวันนั้น
แต่
เล่า เล่าอะไรให้เขาฟังถึงได้มาเป็นชื่อมาเป็นเพลงนี้
เอาไม่เลยครับคือเราแค่รู้สึกอยากเป็นเพลงช้ามีดนตรีมีอิเล็กทรอนิกส์แบบจังหวะวงเคว้งเคว้งเวงวางแล้วก็มีคำว่าสถานีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคำว่าสถานีอกหักมันยังไม่เคยมีใครใช้แบบลูกเล่นคำนี้เรารู้สึกว่าการขึ้นสถานีมันก็เหมือนการเดินทางความรักมันขึ้นไปมันก็มีปลายทางที่ต้องลงอยู่ที่ว่าจะจบยังไงแต่เพลงนี้ก็จบแบบอกหักก็เป็นสถานีอกหักอะไรเงี้ย
เรามี reference ให้เขาดูก่อนไหมก่อนที่จะทำงานด้วยกันกับพี่ซี
ไม่ไม่ได้แบบมี ref แบบกลางขนาดนะฮะก็เป็นทีมงานแบบคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยโจทย์ให้เขาทำ
อ่ะแล้ว เขามีถามไหมว่าเวลาพี่ซีอกหักจะเป็นแบบไหน
เขาไม่ถาม
จริงเหรอ
ไม่ถามไม่ถามไม่ถามใช่
เออแล้วมีบอกไหมว่าแบบเวลาอกหัก feel งั้นพี่ถามเวลาพี่ซีอกหักเป็น
ไม่มีครับไม่มี
feel แบบนี้ไหมนั่ง
เอ
รถวน
อ
โห
ไปวนมาอย่างเงี้ยเออ
รถไฟฟ้าใช่
ถ้า feel ผมอกหัก
เออ
ผมดำดิ่งอยู่ดิ่ง deep เลยอ่ะ
จริงเหรอเป็นคนอกหักแล้วดิ่งดาวเลยเหรอ
จริง ใช่เราไม่แบบนั่งแต่เข้าใจแบบนั่งสถานีเคิร์มอะไรเงี้ยนั่งรถเมอร์อะไรเงี้ยมันจะมี feel นั้นอยู่
ก็คือจะเศร้ากับเพลงนี้เลย
เพราะเราคิดคิดถึงแต่เขาอะไรนะครับ
หมายถึงว่าถ้าพี่ซีอกหักก็คือจะเศร้ากับเพลงนี้เลยใช่ไหม
เศร้ามีเพลงที่เศร้ากว่าเพลงนี้อยากให้ฟังมากแต่ฟังเพลงนี้ก่อน
เอา
ก็คือถ้าเพลงนั้นปล่อยอ่ะทุกคนแบบ รู้สึกเจียงตายอ่ะ มันเจ็บไปทั้งหัวใจ อุ้ยอยาก แค่แค่ชื่อเพลงก็อยากจะพูดให้ฟังแล้ว
อ่ะพูดได้
พูดได้ไหม
แล้วผมไป search ว่า ไม่มีชื่อเพลงนี้เคยแบบว่าเขียนขึ้นมาเลยอ่ะ แล้วมันเป็นความหมาย
หมายหมายถึงเรา search ชื่อเพลงเหรอ
อ่าใช่
แล้วก็คือไม่
อย่างเช่นสสถานีอกหักก็ไม่มีใครตั้งชื่อเพลงสถานีอกหัก
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็เพลงนั้นมันเข้าใจง่ายมากแล้วเป็นชื่อเพลงที่แบบว่าลึกซึ้งมาก
ทำไมทำไมคุณต้อง feel อารมณ์อกหัก
มันมันพอมากแล้วผมกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าผมขายเพลงนี้ให้เจฟซาเตอร์ร้อง เพราะว่าเหมาะกับเจฟมาก
อ่า
เป็นเพลงเราเพลงเรา
เจ็บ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 เขาว่าไง
อันนี้พูดจริงนะอันนี้พูดจริงแต่ยังไม่ได้คุยกับเจฟฮะ
เพลงนี้มันมีความสัดส่วนความยากง่ายยังไง
ยากง่ายยังไงเรารู้สึกว่า เราต้องแบ่งหายใจให้ดีแล้วก็แม่นยำมากขึ้นแล้วก็จะมีโน้ตที่แบบว่าไม่ได้มีลูกคอตลอดหรือว่ามีจังหวะที่แบบลมมากขึ้นเพลงนี้ก็จะใช้ลมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนเป็นลม เกือบแล้ววันนี้ร้อนอยู่ ครับผม
อืม
ทุกคนสู้มากครับขอบคุณมากฮะที่อยู่และร้อนด้วยกัน
เออคือแปลว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยหลังจากที่ยอม
ยังจริงๆคุย จริงๆก็อยากปล่อยเพลงนั้นเลยครับผมแต่ที่จริง
เพลงไหน
มี
เพลงที่ว่าเศร้าใช่ไหม
เพลงเพลงเพลงที่ว่าเศร้าแต่จริงอ่ะมีอีกเพลงหนึ่งที่เรารู้สึก
อ่า
อยากจะ present เพราะว่าเรามีส่วนร่วมในการออกแบบดนตรีเยอะมาก
เพลงต่อไปเหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าจะวางแบบว่าเพลงไหนดี
แต่ว่าเพลงจากเพลงแรกมาถึงเพลงเนี้ยใช้เวลาปีนึงนะคุณถ้าเพลงต่อไปคุณไม่รอปีหน้าเลยเหรอ
อืม ไปเออใช่
ก็ก็ปีหน้าครับ
เอาแต่เหลือไม่กี่เดือน
จริงเห
ปีหน้า
แล้วนะ
รอ
จริงๆ
ก็เหลือไม่กี่เดือนแล้วเนาะ
ก็ถ้าทุกคนสนับสนุน
เออ
เราก็อาจจะทำเพลงขึ้นมา
อันเนี้ยเขาก็มากันสนับสนุนกันเยอะปล่อยพรุ่งนี้ได้เลย
เออ
ปล่อยพรุ่งนี้เลย
เออ
อ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฟังสถานีอกหัก
อ่า
อยากปล่อยทุกเพลงเลย
อืมวันนี้
ไม่รอถึงปีหรอกเอาจริง
อืมวันนี้มีกำลังใจมาเยอะมากทั้งแฟนๆแล้วก็
ใช่ขอบคุณเยอะมากครับผม
น้องๆ
อ่าน้องว่าไง
ใช่
เออเป็นไงบ้างคะมัน
ก็มีบางคนที่ทำให้เสียสมาธิ
อ่
เหมือนกัน
เช่น
เช่น
าใครนะ
ไอ้เต้อันนี้เสียสมาธิจริงเต้ชอบมองหน้าแล้วก็ขำอยู่นั่นขำนี่บอกเต้ลงไปห้ามมองหน้าพี่แล้วหัวเราะหลุด นี่ก็เลยไม่มองหน้ามัน แล้วเสียสมาธิ
อ้าวโดยปกติเรามองหน้าเต้เหรอเมื่อกี้บนเวทีมอง
มันเวลาเราร้องเพลงเรามองผ่านเราจะเห็นไง
เออคุณก็ต้องหาจุดโฟกัสใหม่ไงคุณอาจจะหาต้องหาจุด
ชอบ กวนเขาชอบกวนเออ
อาจจะคนอาจจะคนหัวทองทอง
โฟกัสใหม่ เออ
พี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาพี่สิครับ
แต่แต่แต่
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไว
แต่เมื่อกี้
สนุกสนุก
มากนะ
เออไม่เล็งไว้ละเล็งไว้เล็ง
พี่ก็ทองนะ
เรียกว่าอะไร
ไว้เล็งไว้จะเล่นละ
เออคนหัวทองทอง
แต่เมื่อกี้บนเวทีเรียกเรียกเรียกหนูบ่อยนะ
อะไรฮะ
บนเวทีเรียกหนูบ่อยนะไม่ได้ยินคำว่าหนูหนูนี่บ่อยมาก
เออแต่ก็ทุกไม่เคยเรียกคนอื่นเมื่อกี้ก็เรียกหนูแล้วก็ทอมมี่
เออ
ตะกี้เรียกตลอดเลย
เออ
ประมาณสิบรอบได้
เหงาอะ โอเคเลิกรอบต่อไปเลิกเรียกละ
ถ้าถ้าไม่เรียกหนูเรียกอะไร
ถ้าไม่เรียกหนูก็จะเรียกว่า
อะไรนะคะ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน อะไรนะ
อ่าเรียกว่า
เรียกว่า
เรียกว่า
ZeeNuNew Crazy in Love Concert Impact Arena เอายาวไปเหรอ
เออ ยาวไป ยาวไป
เออ
เออ
tie-in tie-in
อ่ะก็คือว่าน้องกลับมาแสดงความยินดีด้วยไม่
งั้น
ทุกครั้งฮะทุกครั้ง
เจอกันนานแค่ไหนคะ
ไม่เจอกันนานขนาดไหนก็โอ้ยเจอบ่อยครับเจอบ่อยตั้งแต่เขาไปเดบิวต์เกาหลีมา
เออ
ใช่
เออ
ก็เจ้าไงผมไปนิวยอร์กมาอาทิตย์หนึ่งเขาไปเกาหลีมาอาทิตย์หนึ่ง
เออ
อ่า
เออเจ้าเจ้ากันไป
เออ
อ่า
ใช่เดี๋ยวก็เจอกันทุกวันฮะล้มลุกคลุกคลานที่เอ่อสถานที่ซ้อมเต้นฮะ
อ่ะกลับมาย้อน อ่ะย้อนกลับมา เออ ย้อนกลับมาที่เพลงนี้อีกทีหนึงอีตัว
ครับ
เอ็ม วี เพลง ได้ได้คุณเก้าสุภัสรามาเป็น
เก้า
ใช่ใช่ใช่
ยังไง เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับผมก็จริงๆแบบว่าหานางเอก เอ็ม วี คือเราก็จะพยายามให้แบบว่าเข้ากับเนื้อเพลงมากที่สุดเราก็นึกถึงเก้าเพราะเราติดตามผลงานเขาแต่โอ้โหสมัยที่มีฮอร์โมนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ร่วมงานกันก็รู้สึกดีใจมากครับผมจริงๆตอนแรกคิดว่าเก้าดุพอมาเจอตัวจริงก็แบบว่าเออเขาก็มีความตลกขี้เล่น friendly ของเขาอะไรเงี้ยก็ยินดีมากที่ได้ร่วมงานกับ นักแสดงแบบตัวยงเออเขามีผลงานเยอะมาก
คิดว่าเขาเหมาะกับเพลงนี้ยังไงตัวเก้าเอง
คิดว่าเขาเหมาะไงจริงๆเรารู้สึกว่า มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยู่แล้วเรารู้สึกว่าการแสดงเขาแบบว่า feel อยู่แล้วอะจริงๆวันนั้นเป็นวันที่ผมเกรงด้วยซ้ำใช่วันที่แบบมีเป็นซีนที่มีความรักอะไรเงี้ยเราเกรงเราแบบว่าเจอครั้งแรกไงแต่เขาแบบรู้สึกเป็น professional มากเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยเออก็สนุกมากครับที่ได้ร่วมงาน
แล้ว
ก็มีคุยแลกเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
พอเราเกรงเขาละลายพฤติกรรมเรายังไงสิทำให้เราเออหายเกรงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาหัวเราะนำฮะ
ฮะ
เขาหัวเราะเก่งมากเลยนะ
เออ
พูดอะไรก็หัวเราะอะไรเงี้ยครับผม
เออ
แต่คนเฮฮาหรือตลกผมไม่รู้หรือว่าหน้าผมตลกก้าวหน้าหน้าพี่ตลกเหรอ
เออ
แต่ยินดีฮะดีใจมาก
หรือเขาเป็นคนตลกง่ายหรือเปล่าเขาตลกคนตลกง่าย
ตลกนะตลกครับผมเป็นคนแบบว่าหัวเราะง่ายยิ้มง่าย
แต่เราไม่ได้ไปเล่นมุกอะไรให้เขาดูใช่ไหม
มีด้วยมีด้วยละลายพฤติกรรมตัวเองด้วย
อ๋อ พอดูจากเมื่อกี้แล้วพี่ซีก็ตั้งสมมติ
เขาอาจจะรำคาญหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อ่ะให้ฝากเพลงนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากเพลงสถานีอกหักด้วยนะครับผม Breaking Heart Station นะครับผมขอบคุณ The Toy นะฮะมาที่มาร่วม produce เพลงนี้นะครับผมแล้วก็ก้าวที่มาเป็นนางเอก เอ็ม วี นะครับผมเนี่ยก็ฝากด้วยสามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ ดี เอ็ม ดี Music นะครับผมแล้วก็สามารถฟังได้แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยครับผม
อ่า
มองหน้าหนึ่งทีหน้า
ไม่ไม่เขาเขาเขาได้แล้วมั้ง
อ๋อ
อ่าพอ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 โอเคอ่ะมาเข้าเรื่อง
มัน ขอบคุณนะเรื่องผมมันเรื่องใหญ่อะ
เออ
อยู่นี่ก็
เรื่องผมมันเรื่องใหญ่
เอออ่ะเข้าเรื่อง
เอ้า
เข้าเรื่อง
ไปไปหนักมากเลย
เออ ทำไม คุณนั้นมันคุณจะรวยอะไรขนาดนั้นล่ะคะเจ็ดวันเจ็ดหมื่นอยากได้บ้าง
ฮะ คือตอนแรกอะ คือเราก็พูดจริงนะ เราไม่คิดว่าจริงๆก็เคยมีพูดไว้แหละแต่หนูทำไม่จริง
อ่า
แต่ครั้งนี้เขาเอาจริง
ใช่
เราก็แบบเป็นคนคืนคำไม่ได้อะนี่เคยแบบว่าเล่นกับหนูบ่อยมากว่าหนูมาอยู่ดีมี feel มาดูกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่บวกลบสองใครอยู่ใกล้ที่สุดคนละสามพันมา ถ้าเราเล่นอย่างนี้มาบ่อยมาก
เออ
แล้วใครที่ตอบถูกก็ต้องโอนให้เลยอะไรเงี้ย
เออ
เออเราเล่นอย่างเงี้ยบ่อยมากครับผมสนุกสนุกก็เลยแบบว่า
เออ
มันแบบ คือเรา เราท้าแล้วอะ
เออ
เราแบบว่าอยู่ดีแบบว่าไม่ได้
เออ
เราเสียคำพูด
ก็คือยอมไม่ได้เสียหน้าไม่ได้
ใช่เสียหน้าไม่ได้เพราะว่าแล้วเราก็บอกด้วยไม่ต้องโอนคืนนะหนู
โอ
เออไม่เขาบอกว่าไม่ต้อง
้
เพราะกลัวหนูโอนคืน
ทวงเลยเขาบอกว่าไม่ต้องทวงเลยเขาอยู่ไกลถึงขนาดเกาหลี
เออเจ็ด
<laughs>
เจ็ดหมื่นเด้งปุ๊บเลย
คุณก็โอนเลย
อาชีพไหนอะอยากทำอาชีพนี้บ้าง
<laughs>
ใครแม่แม่มีจ้างซีพฤกษ์ออกกำลังกายไหมฮะ
เออ
เออ
ไม่ต้องวันละหมื่นก็ได้วันละพันก็ได้เพราะผมออกทุกวัน
แต่ตะกี้น้องบอกว่าน้องยังไม่พอนะน้องจะทำอีก
<laughs> น้องยังไม่พอฮะน้องทำอีก
เออ ให้ไหม
พอดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเป็นนิสัย เดี๋ยวพอติดเป็นนิสัยแล้วมันจะเกิดความแบบว่าเอ้ยแบบเคยชินเดี๋ยวแบบว่าเออมันจะ ขี้เกียจไม่หาเงินละอะไรเงี้ย
ออกมันจะง่ายไปเงี้ยเหรอ
เออมันจะง่ายไปให้หนูง่ายก็พอแล้ว
ไม่ย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมถึงท้าเขาว่าถ้าเขาทำนะ
ทั้งชีวิตเขาไม่เคยออกกำลังกาย ใช้คำนี้สำหรับความรู้สึกผมอะ
อ่า
รู้จักกันมาสี่ห้าปีอะเออ
ไม่เคยเลย
มันก็มีบ้างมันก็มีวันสองวันแล้วไปอะ
เออ
แล้วเราก็เลยมาหนู
อ่า
เออนั่นแหละฮะเขาก็
แล้วพอเขาทำจริงเข้า
ดีใจดีใจฮะ
อืม
ก็ได้เจ็ดวันจริง
เสียดายไหมเสียดายไหมแบบ
ๆอยากให้ออกต่อนะหนู
เออถ้า
เขาเขา
แต่ถ้าพี่พี่ซีบอกว่าจะให้อีกอาจจะออกต่อ
เออน้องอาจจะทำต่อ
ใช่
เออเขาพร้อมมากเนี่ย
เขาเขาเขาต้อง
<laughs> หนูพร้อมแต่เฮียไม่พร้อม
เขาเขาต้องการกำลังใจไง
เออ
ผมเล่นฟิตเนสมาสี่ปีปีหนึ่งมีสามร้อยสิบห้าวันหนูเล่นเจ็ดวันเจ็ดหมื่นถ้าหนูเล่นสามสิบวันโอ้โห
เออ เออ เยอะ
สามแสน
เออ
เออ
เล่นของเดือนหกโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหว
หลายคนก็เลยแซวว่าแบบโอ๊ยอาชีพนี้แบบ
ไม่มีใน
น่า
นิว
โลก
อิจฉา
เออ
หรือว่ามี
อาชีพนี้จะมีแค่นุนิวที่ทำได้หรือเปล่า
เออตลกดีอาชีพนี้จ้างออกกำลังกาย
หรือเราให้เป็นอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เงิน อ่าเราเป็นรางวัลอย่างอื่น
ที่ไม่ใช่เงิน อะไรอ่ะ
<laughs>
อ่ะก็
ครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าพี่ซีไม่ควรมีคนเดียวในโลกนะคะเออ
แต่เสียดายว่าพี่มีคนเดียวในโลก
เออ
ไม่ต้องเสียดาย
เอ้ย
เพราะ
ฮะ
เพราะ
เราแบ่งให้ทุกคนเท่ากัน
จริงเหรอ
เอ้ย แบ่งพี่หรือยัง
แปลว่าพวกพี่พวกพี่ออกกำลังกายพี่ซีให้
เดี๋ยวรอเสื้อซูเปอร์ซันร้อยตัวที่คุยกันไว้ไง
เออเดี๋ยวรอนาน
รอเนี่ยรออยู่นะ
พี่พี่สื่อ
แล้วเนี่ย
รออยู่นะ
พี่พี่สื่อจำได้
เออ
เออ
ไซส์เดี๋ยวคละมาให้
เออ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะยกมาแล้ววางปั้ง
ตั้งเออ
ไลฟ์พี่แบบแรก
คือพี่ พี่ซีใช้วิธีแบบนี้กับน้องบ่อยไหมคะที่แบบว่าต้องให้แรงกระตุ้นเวลาที่อยากให้เขาทำอะไรอะไรเงี้ยอืม
เอออยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องออกกำลังกายก็มีบ้างครับผมเรื่องอื่นไม่มีฮะเขาเก่งแล้วเขาโตมาโอ้โหรู้จักตัวยังแบบแบบบอกเขาโตมาขึ้นเยอะแล้วครับผม
อืม
เพราะเพราะเรื่องเขามีวินัยในตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมซีไม่ต้องไปกระตุ้นเขา
ถ้าเรื่องออกกำลังกายก็ไม่ไม่ฮะ
แต่ถ้าเรื่องอื่นถ้าเรื่องอื่น
ถ้าถ้าถ้าเรื่องอื่นก็มีเยอะ
ก็มีเออ
อ๋อ
บางทีบางบางเรื่องแบบมีเยอะกว่าผมอีกซ้อมเพลงซ้อมเต้นอะไรเงี้ยเขาแบบเก่งอ่ะเขาเป็นคนที่ หนูจำเนื้อไวมากยังจำไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยเออ
มีไหมพอหลังนอกจากเรื่องออกกำลังกายมีอะไรไหมที่เราอยากให้เขาทำ
เออ
อยากให้หนูทำเหรอจริงๆก็รู้สึกว่า ก็อยากทำอยากให้หนูทำในสิ่งที่หนูชอบ
อืม
นอกจากการร้องเพลงแล้วหรือว่ามีเวลาพักอ่านอนิเมะมังงะเล่นเกมหรือไปเที่ยวพักผ่อนโดยที่ไม่ได้มีงานอยู่ในหัวอะไรเงี้ยเออเหมือนที่เราไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยมันก็แบบรู้สึก
อืม
relax แล้วก็รู้สึกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ต้องคิดเยอะฮะเพราะว่าใกล้ถึงคอนเสิร์ตแล้วฮะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็เมื่อกี้เขาก็เลยแซวว่าเขาเป็นคนที่คุณให้ ทั้งฟังเพลงก่อนบอกก่อนทุกอย่าง
มันอยู่ด้วยกันเกือบแบบตลอดเวลาเออพอเราก็ได้ยินเพลงเขาก่อนจริงๆเพลงต่อไป หนูก็มีแล้วหนูก็ฟังเพลงต่อไปของเฮียแล้วอะไรเงี้ยเออมันอยู่ที่จังหวะหรือ
อืม
process ในการทำงานที่พอเหมาะว่าจะปล่อยตอนไหนอะไรเงี้ย
คือ
เขาเขาจะเป็นคนที่รู้ก่อนทุกเรื่องไหม
ส่วนใหญ่ก็ทุกเรื่องนะแทบทุกเรื่องเลยนะ เออก็มีหนูกับพี่ออฟเนี่ยที่รู้ก่อน
อืม
เออ
คือต้องบอกเหรอคะหรือว่ายังไง
เขาเรียกว่าน่าจะคุยกันปกตินะ
โอ้
เขาเรียกคุยกันปกติอ่ะ
เออ
ก็คุย <laughs> ก็คุยกันปกติครับผม
เออ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องซีรีส์ไปด้วยซีรีส์ที่หลายคนรอคอยในที่สุดก็ได้ดู
อ่ะ
Survivor อะฮะใช่ใช่
แล้ว <laughs> ในที่สุดก็ได้ดูแล้ว
ในที่สุดก็ได้ดูแล้วเพราะว่ารอช่วงเวลาครับผมจริงๆมันมี
ครับ
process ข้างหลังบ้าน
อืม
เออเนาะก็อย่างน้อยทุกคนก็ได้ดูแล้วเพราะว่าโอ้ยเราทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากไม่ว่าจะเป็นการอ่านบทวันแรกที่ไปนั่งเรียงโต๊ะยาวประมาณโอ้โหสามสิบสี่สิบคนนั่งคุยกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกสนุก enjoy มากอย่างที่บอกเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนได้ดูมากเพราะว่าตอนที่เราอ่านบทเรารู้สึกว่า บทมันมันดีแล้วมันแบบคนเขียนบทเก่งมากเดี๋ยวก็มาดูกันว่า
อืม
จะเป็นยังไงภาพรวมก็อยากให้ทุกคนได้ดูรับรองว่าสนุกแน่นอน
เบื้องเบื้องหลังการทำงานซีรีส์นี่มันยากขนาดไหนมันถึงใช้เวลาทอดระยะเวลามายาวนานมากสำหรับซีรีส์
วันที่
จริงๆเสร็จเสร็จเกือบตั้งนานแล้วฮะ
อืมอืมอืมเหลือแค่ตอน
เอาจริงแต่ก็เนี่ย
ใช่มันอยู่ที่ timing ในการปล่อยครับผมเออมันก็เป็น process หลังบ้านนะเนาะจริงๆครับผม
อืมก็ได้ดูวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ใช่มีทั้งหมด
อี พี ครับพี่ อ่ายัง
รอดูครับผมวันที่สามสิบเอ็ด
อ่ารอดูรอดู
<laughs> เธออย่ามาบอกเลย
แต่แต่ที่แน่แต่ทางทาง Netflix ใช่ไหม
ใช่ครับผมได้
เอออ่ะโอเคนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ข้างหลังเขาแอบกระซิบบอกว่า
ทวงค่าเกี๊ยวให้นุนิวด้วย
ทวงค่าเกียวนู่นนิว
ลูกลูกยังไม่ได้
เกี๊ยว
ลูกยังไม่ได้ค่าเกี๊ยว
ลูกยังไม่ได้ค่าเกี๊ยว
อันนั้นผมไม่ได้ท้าก่อน
อ๋อ
อ่า
ถ้าผมท้าก่อน
อ่ะทำไม
เป็นโมฆะเหรอ
พี่ พี่ซีไม่จ่ายค่าเกี๊ยวลูกแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ท้าก่อน ถ้าผมท้าก่อน
โอ้ยไม่มีใครฝั่งนี้ไม่
ถ้าผมโอนหมดตัวแล้วใครจะเลี้ยงผม
เออ
อ๋อ นูนิวไง
นู่นนิวขอเขาคืนไง
อุ๊ย
นูนิวเลี้ยงไง
เออ
ขอเขาคืน
ขายขายซุปเปอร์ซัน
เราไม่ให้เขาแต่แรกไหม
โอเคขอบคุณพี่ซีนะคะ
สลับไปก่อน
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่ซี
ครับ
บอกว่า พี่ซีท้าทายผิดเพราะฝั่งนี้คือแม่หนูนี แม่หนูนีเพราะฉะนั้นมีแต่คนทวงให้
ถ่ายถ่ายปิดไฟ
ครับผม
มีแต่คนทวงเขาทวงให้
ได้ครับ ได้ครับสั่งอะไรมากินฮะ ลูกชิ้นทอดเหรอ
อ่ะเธอมองกล้องก่อน สนใจลูกชิ้นทอดเขา
ไม่ใช่อะไรหิวไง หิว
เออขี้เมาเหลือเกินศิลปินท่านนี้ ศิลปินท่านนี้ขี้เมา เมาไม่หยุด
ครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้ตรงนี้เออเนี่ย เพราะมันติดแต่ใบดาราเดลี่